ครับและห้องข่าว NBT ในค่ำคืนนี้เราจะไปเริ่มกับบรรยากาศปรากฏการณ์การเฝ้ารอชมนะครับบั้งไฟพญานาคในช่วงของเทศกาลออกพรรษาที่จังหวัดหนองคายกันก่อนเลยนะครับจนถึงขณะนี้ครับประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก สามารถมองเห็นลูกไฟมากกว่า สามสิบ ลูกแล้วขึ้นจากน้ำริมฝั่งโขงนะครับในบริเวณอำเภอรัตนวาปีของจังหวัดหนองคายครับคุณเสกสมแจ้งจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับเกาะติดตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วนะครับมาจนถึงช่วงนี้จะรายงานบรรยากาศสดๆที่นั่นให้ทราบกันคุณเสกสมเชิญครับ
คุณวีรศักดิ์ครับแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาจนถึงสี่ทุ่มแล้วนะครับแต่ว่าเสียงปรบมือและก็เสียงโห่ร้องจากนักท่องเที่ยวที่อยู่ริมฝั่งอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายซึ่งอยู่ริมฝั่งโขงนะครับก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไฟที่โผล่ขึ้นกลางลำน้ำโขงนั้นก็ยังมีทยอยมีออกมานะครับครั้งหนึ่งก็จะมี สองถึงสาม ลูกครับ ประเพณีออกพรรษาและ ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายในปีนี้นะครับ เวลาผ่านมาประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับมีลูกไฟนั้นโผล่ขึ้นกลางลำน้ำโขงประมาณสามสิบลูกนะครับซึ่งตลอดทั้งช่วงหัวค่ำมาจนถึงขณะนี้นะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนนั้นยังตั้งหน้าตั้งตารอที่จะชมปรากฏการณ์ซึ่งหนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้งที่จังหวัดหนองคายเท่านั้นนะครับในขณะที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวนะครับก็จัดกิจกรรมเช่นเดียวกันมีการจุดพลุแล้วก็ไหลเรือไฟคล้ายๆกับที่จังหวัดหนองคายนะครับในขณะที่ต้องบอกว่าริมฝั่งโขงด้านหน้าบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีในปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ยังเลือกเดินทางมาที่นี่พอๆกับที่ วัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับที่นี่เมื่อปีที่ผ่านมานะครับจะมีบั้งไฟพญานาคโผล่ขึ้นกลางลำน้ำโขงหนึ่งร้อย ยี่สิบสามลูกนะครับแต่ว่าปีนี้แม้ว่าบั้งไฟพญานาคนั้นซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับจะขึ้นน้อยแต่ก็ยังทำให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ชมความงามแล้วก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกในขณะที่ต้องบอกว่าปรากฏการณ์นี้นะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงวันออกพรรษานะครับหรือว่าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหลังดวงอาทิตย์ตกดินนะครับก็จะมีลูกไฟนั้น สีแดงอมชมพูนะครับ โผล่ออกมาจากกลางลำน้ำโขงนะครับซึ่งปีนี้นะครับเราทดลองจับเวลานะครับครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะครับก็จะมีลูกไฟสีแดงอมชมพูนั้นโผล่ออกมาจากกลางลำน้ำโขงประมาณครั้งละ สองถึงสาม ลูกนะครับแต่ว่าถ้าโชคดีหน่อยนะครับบางครั้งก็จะมีถึงสี่ลูกและนี่เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วไปครับ
ที่สามนี่
เป็นไงบ้างคะปีนี้
อืมก็ ก็ดีเหมือนทุกปีทุกปีแหละ แต่เหมือนป้าเห็นน้อยกว่าทุกปีที่ว่าเนี่ย อืม ทุกปีเห็นมาก ปีนั้นมาก็สามสิบกว่าลูก แต่ปีแรกที่มาดูที่อาหงอะมันได้ตั้งห้าสิบกว่าลูกนะ เออ ก็ถือว่าน้อยอะสิเนี่ยอืม
แต่ก็ยังประทับใจกว่า
เออ ก็ประทับใจ คนก็มากกว่าเดิมนะ คนเยอะกว่าเดิม
นอกจากที่บ้านท่าม่วงแล้วนะครับในเขตอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับก็ยังมีจุดที่ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับก็คือที่บ้านน้ำปีแล้วก็บ้านตามชุมนะครับรวมถึงบ้านหนองแก้วนะครับซึ่งทั้งสี่ตำบลนะครับในอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่รองๆจากที่อำเภอโพนพิสัยนะครับที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจากหนองคายรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็จากทั้งกรุงเทพมหานครและรวมไปถึงนักท่องเที่ยวจากภาคใต้นะครับก็เลือกที่จะเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับคุณวิรศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณเสกสมครับก็บรรยากาศอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเวลาลูกไฟขึ้นทีหนึ่งก็จะเฮกัน